ครับสวัสดีครับผมพงษ์โมโมทาโร่นะครับก็มาถึงแล้วนะครับ คันไวรัสนะครับ by Not Code นะครับ เดินทางมาถึงไทยแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นคันที่ผมทดสอบมาเป็นปีเลยนะครับไวรัสเนี่ยก็เอาใช้ตกตามชายฝั่งนะครับแคสบนเรือนะครับ ก็ใช้คันนี้ตลอดนะครับก็เลยผลิตคันนี้มาให้เพื่อนๆนักตกปลาได้ลองใช้กันนะครับ ก็คันนะครับมีขนาดความยาวอยู่ที่ 7.2 ฟุตนะครับ เป็นคัน2ท่อนนะครับต่อโคนนี่นะครับ รีซีทนะครับรีซีท เป็นฟูจินะครับโชว์เนื้อกาไฟนะครับ โคนคันนะครับเป็นพุดเดิ้ลนะครับยาง EVA สีดำนะครับ แล้วก็ตัวโคนนี่คันนี้ก็จะเขียนคำว่าไวรัสนะครับ สวยงามนะครับผม ก็นี่นะครับสติ๊กเกอร์ไวรัส by Momotaro นะครับ ไกด์นะครับไกด์เป็นฟูจิอัลคอไนท์นะครับทรงเคนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด7ตัวนะครับ รวมที่ท็อปก็เป็น8ตัวนะครับ7+1นะครับผม นะครับ เป็นเนื้อเคปบ้านะครับเป็นลายผ้าเคปบ้านะครับ สวยงามนะครับผม ครับคันไวรัส M นะครับก็เหมาะสำหรับตีเหยื่อปลอมชายฝั่งนะครับแคสบนเรือ ตกกระพงวังนะครับตกตามวังนะครับบ่อบุฟเฟ่นะครับช่วงน้ำเดือดนะครับก็เหมาะนะครับคันนี้นะครับเวทคันจะอยู่ที่ 12-30 ปอนด์นะครับ ใช้น้ำหนักเหยื่อก็อยู่ที่30 กรัมนะครับ ครับคันไวรัส M นะครับ เวลาเราไปตีปลาเก๋าเนี่ย sense เขาไวนะครับ เวลาเรากอมาเนี่ยปลากัดนะครับ เราจะรับรู้ได้ไวนะครับ เราก็จะ set hook ได้เร็วนะครับ เรามีโอกาสได้ปลาสูงนะครับ คันนะครับมี power lift นะครับ เวลาเรางัดปลาเก๋าเนี่ยหรืองัดปลาเนี่ยครับ คันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ
โตแล้วครับ ไปมีไฟมีไฟ โอ้ไฟสวยสวย
ก็เลยรวมนะครับที่ทดสอบมาระยะเวลา1 ปีนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้นะครับ ราคานะครับ ไม่แพงนะครับ ด้วยตัวเนื้อ blank นะครับ คุณภาพนะครับ sense ไว power lift ดีนะครับ แล้วก็ไกด์แล้วก็ release นะครับ อย่างดีนะครับ ก็ โดยรวมอยู่ที่ 2,600 บาทนะครับ เพื่อนๆนักตกปลาที่สนใจนะครับ ก็ไปดูเลือกชมสินค้าได้ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านเลยนะครับ ส่วนร้านค้านะครับ ที่สนใจจะนำไปจัดจำหน่ายนะครับ ก็ติดต่อที่บริษัท BPO Fishing Tackle นะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเหวี่ยงเหยื่อ Spitfire นะครับ 50 กรัมนะครับ ลองเหวี่ยงให้ดูนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะใช้คันไวรัสนะครับเหวี่ยงเหยื่อ Spitfire นะครับ ที่หนัก 50 กรัมนะครับมือแคสอินทรีนะครับ ลองดูนะครับ